นางเอกเดินผ่านในขณะที่มีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังสารภาพรักกับพระเอก แต่ถูกพระเอกปฏิเสธไปด้วยคำพูดแรงๆ หญิงสาวคนนั้นจึงได้ตบหน้าพระเอกไปหนึ่งฉาดพร้อมกับวิ่งร้องไห้ออกไป นางเอกที่แอบฟังทั้งคู่คุยกันอยู่ ก็ได้เข้าไปพูดกับพระเอกว่า ขอโทษนะที่แอบฟัง นายไม่จำเป็นต้องพูดอะไรหลายๆแบบนั้นเลย ไม่ง่ายเลยที่ผู้หญิงคนนั้นจะรวบรวมความกล้ามาสารภาพรัก นางเอกพูดต่อว่า เธอเองก็ไม่ได้ทำอะไรผิด นายไม่จำเป็นต้องทำร้ายความรู้สึกแบบนั้น พระเอกจึงตอบกลับไปว่า การพูดแรงๆไปแบบนั้นดีแล้ว ปฏิเสธไปตรงๆถึงจะได้ผล เพราะตอนมัธยมพระเอกเคยทนคนมาจีบตื้อไม่ไหว จึงไปคบด้วย สุดท้ายก็กลายเป็นทำร้ายความรู้สึกเธอโดยไม่รู้ตัว สุดท้ายเธอก็ทิ้งพระเอกไป พระเอกจึงเล่าเรื่องนี้ให้นางเอกฟัง นางเอกเมื่อได้ยินดังนั้นจึงตอบกลับไปว่า นายผิดแล้วนะอาเซกาวะ นายเพิ่งบอกว่าผู้หญิงคนนั้นแต่งหน้าหนาและผิวไม่ดี เมื่อเทียบกับการถูกบอกเลิกแล้ว บาดแผลนี้อาจจะลึกกว่า เธอจะไม่มีความสุขในการแต่งหน้าอีกต่อไป นายคิดแทนคนอื่นแบบนี้ นายก็เท่ากับทำร้ายคนอื่นเช่นกัน เพราะความเย่อหยิ่งของนาย นางเอกจึงได้เดินหันหลังกลับไปปลอบโยนหญิงสาวคนนั้น โดยมีพระเอกที่มาแอบดู หลังเลิกเรียน พระเอกยืนรอนางเอกก็ได้บอกขอโทษ นางเอกจึงตอบกลับไปว่า คนที่นายควรขอโทษไม่ใช่ฉัน พระเอกก็ตอบว่าใช่ฉันรู้ แต่ไม่เป็นไร ฉันปลอบใจผู้หญิงคนนั้นไปแล้ว นางเอกตอบกลับ พระเอกบอกว่าที่ตัวเองนั้นทำไปทำเกินไปจริงๆ ที่จริงแล้วเขามีความสุขมากที่มีมาสารภาพรัก แต่ยังมีผู้ดีกว่าพระเอกอีกหลายคน พระเอกจึงอยากปล่อยเธอไปหาคนอื่นที่ดีกว่านางเอกจึงพลันคิดถึงตัวเองตอนที่สารภาพรักกับพระเอก พระเอกปฏิเสธไปเป็นเหตุผลเดียวกันไหมนะ พระเอกเดินมานั่งใกล้ๆนางเอก แล้วพูดว่าฮากิโนะเธอเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ตัวเองเร็วมาก ฉันคิดว่าเธอดูร่าเริงขึ้นเยอะมากๆ นางเอกจึงตอบกลับไปว่า ใช่เหรอ ฉันว่าอาเซกาวะก็ดูห่างเหินเกินไป นายไม่ค่อยยิ้ม ไม่รู้นายเป็นอะไร พระเอกจึงบอกว่า ฉันไม่อยากจะทำตัวเหลวไหลเหมือนเด็กๆ นางเอกจึงตอบกลับไปพร้อมทำหน้ายิ้มๆว่า ไม่น่า ก็นายยังเด็กนี่ พระเอกพูดต่อว่า ฉันไม่มีคุณสมบัติไปว่าให้ใครจริงๆ นางเอกได้ยินดังนั้นก็หันหน้ามามองพระเอก พระเอกก็หันมามองนางเอก ทั้งคู่ต่างสบตากัน นางเอกจึงหันหน้ากลับ พระเอกก็ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆนางเอกแล้ว ถามว่าทำไมถึงมองด้วยสายตาแบบนั้นนะ นางเอกเขินอาย เอามือปิดหน้า พระเอกก็ได้ดึงมือนางเอกออก แล้วขอดูหน้าใกล้ๆหน่อย พร้อมยื่นหน้าเข้าไป ใกล้หน้านางเอกและส่งยิ้มหวานกระชากใจให้นางเอกเป็นหนึ่งกลุ่มขณะนั้นเองมิสกิก็ได้เดินมาพร้อมกับถามว่าพวกเธอกำลังทำอะไรกันพระเอกเห็นแบบนั้นก็รีบลุกขึ้นและบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อนนางเอกก็เข้าไปหาพระเอกโดยเร็วและบอกว่าน่าสงสัยจริงๆนางเอกก็มองดูเพื่อนและพระเอกหยอกล้อกันด้วยความสนิทสนมจึงเกิดความสงสัยตอนเดินกลับบ้านนางเอกได้ถามเพื่อนว่ามิสกิกับอาเซกาวะรู้จักกันตั้งแต่ตอนไหนเพื่อนนางเอกจึงตอบกลับไปว่าบ้านเราอยู่ใกล้กันและอยู่ชั้นเดียวกันนางเอกถามเพื่อนต่อว่าเคยไปบ้านพระเอกไหมมิสกิก็ตอบไปว่าเคยไปทานข้าวที่บ้านพระเอกบ่อยๆนางเอกจึงคิดย้อนไปในอดีตพระเอกมีมิสกิเป็นเพื่อนคนเดียวและเปิดใจให้มิสกิคนเดียวยิ้มให้กับมิสกิคนเดียวฉันหลงรักรอยยิ้มที่อาเซกาวะยิ้มให้มิสกินางเอกเดินมาเรื่อยๆด้วยความสับสนเห็นร้านเบียร์ก็เข้าไปนั่งและสั่งเบียร์แต่เขาไม่ขายให้จึงอดกินนางเอกเดินทางกลับด้วยเงินที่เหลือเพียงน้อยนิดแถมยังทำหล่นอีกระหว่างขึ้นบันไดจึงก้มหาพระเอกที่ปั่นจักรยานมาเห็นเข้าจึงถามว่านางเอกกำลังทำอะไรอยู่นางเอกตกใจพระเอกนางเอกก็บอกพระเอกไปว่าตังหล่นอยู่ขณะที่กำลังหาเหรียญอยู่นั้นหัวนางเอกก็ได้ไปโขกกับราวบันไดและบอกว่าเจอแล้วพระเอกเห็นแบบนั้นก็บอกว่าฮากิโนะทำแบบนี้มันอันตรายเกินไปพร้อมกับเดินไปเอากระเป๋านางเอกมาไว้ที่ตะกร้าหน้ารถจักรยานตัวเองนางเอกเห็นดังนั้นก็รีบเข้าไปคว้ากระเป๋าตัวเองพร้อมบอกว่าไม่เป็นไรถือเองได้แต่พระเอกก็ไม่ยอมนางเอกจึงเอากระเป๋ามาวางไว้หน้ารถจักรยานของพระเอกและเดินกลับบ้านพร้อมกันการเดินกลับบ้านกับพระเอกเป็นสิ่งที่นางเอกรอคอยมาตลอดในตอนนั้นตัดภาพมาที่มิสกิกับคาโอรุที่คาเฟ่กำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการย้อนเวลามิสกิก็เอารูปที่ถ่ายกัน3คนมาให้คาโอรุดูและถามคาโอรุว่าเธอช่วยร่ายมนต์รักให้หน่อยได้ไหมตัดมาที่พระเอกกับนางเอกนางเอกถามพระเอกว่าถ้าคนที่นายชอบมาตลอดมาสารภาพรักกับนายฉันคิดว่านายควรบอกเขาไปตรงๆพระเอกเลยถามว่าทำไมจู่ๆถึงพูดแบบนี้นายเอกก็เลยตอบไปว่าแน่นอนว่ามีคนที่ชอบอาจจะรอให้นายสารภาพรักอยู่ก็ได้พร้อมทั้งหันหน้าไปทางพระเอกและคิดในใจคือมิสกิสินะนางเอกจึงบอกพระเอกไปอีกว่าสารภาพรักไปแล้วก็อย่าลืมชวนเธอไปเดทพระเอกจึงบอกว่าจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าจะไปด้วยกันได้ถ้าถูกปฏิเสธล่ะพร้อมทั้งหยุดจักรยานและยื่นหน้าเข้ามาหานางเเอกพร้อมกับพูดว่าถ้าถูกปฏิเสธเธอจะปลอบใจฉันไหมนางเอกเมื่อได้ยินดังนั้นก็หยิบกระเป๋าตัวเองที่หน้ารถพระเอกพร้อมกับบอกว่าทำไมต้องเป็นฉันล่ะนางเอกเดินหนีพระเอกเดินตามและเอาแขนกั้นนางเอกไว้ผลักนางเอกให้ติดกับราวถนนนางเอกบอกว่าอย่าทำแบบนี้สิพร้อมทั้งผลักมือพระเอกออกมือทั้งสองก็เริ่มสัมผัสกันพระเอกมองหน้านางเอกแล้วยิ้มพร้อมกับบอกว่านางเอกน่าสนใจมากพระเอกจับมือนางเอกยืดไปกับราวถนนพร้อมเลื่อนหน้าเข้าไปใกล้ๆนางเอกนางเอกผลักตัวออกจากพระเอกวิ่งไปยังจักรยานเอากระเป๋าวางไว้หน้ารถและปั่นจักรยานหนีพระเอกพระเอกวิ่งตามภาพที่ทั้งสองคนกำลังหยอกล้อกันถูกมิสกิเห็นเข้าพอดีวันต่อมาในโรงเรียนนางเอกได้เปิดสมุดบันทึกของเพื่อนและได้พบว่ามีรูปคู่ของพระเอกและเพื่อนถ่ายด้วยกัน